ค่ะ ตอนนี้เราก็มาดูส่วนผสมของยากิโซบะผัดซอสกันนะคะ ก็จะมีเส้นโซบะ ป้าซื้อมาจากบิ๊กซีนะคะ อันนี้1ห่อของเขา แล้วก็จะมีเนื้อหมู สไลด์ ใครจะใช้เนื้อไก่หรือว่าเนื้อสัตว์อย่างอื่นแทนก็ได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีเห็ด ใครไม่ชอบกินก็ไม่ใส่ก็ได้นะคะ เพราะว่าเมนูนี้ผักตามชอบเลย ป้าก็จะมีแครอทด้วย ก็น้ำมันพืช และที่ขาดไม่ได้นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยผัดยากิโซบะก็คือเห็ดหอมแห้งแช่น้ำแล้วก็หั่นชิ้นแบบนี้ แล้วก็ผักตามชอบ จะเป็นผักกาดขาวกะหล่ำ ส่วนป้าไม่มีป้าก็เลยใช้ผัก สลัดแล้วก็ต้นอ่อนทานตะวัน คือผักเมนูนี้ตามชอบเลย ส่วนของซอสเดี๋ยวเราค่อยมาดูที่หลังนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนี่นะคะ ขั้นตอนแรกนี่นะคะป้าเพรชชี่ก็มาตั้งกระทะ ใส่น้ำมันพืชลงไปแล้วก็นี่ค่ะ เอาหอม เห็ดหอมแห้งของเราเนี่ยลงมาผัดให้เขาหอมเลย แล้วก็ตามด้วยเนื้อหมู หรือว่าเนื้อไก่ก็ได้นะ ก็ตามด้วยแครอทของเรา ช่วงนี้เราก็ไปทำน้ำซอสกันก่อนนะคะ ส่วนนี้คือน้ำซอสของเรานะคะ ก็นี่ค่ะ ก็ป้าจะใช้ซอสเทริยากิเนาะ เขาปรุงรสมาแล้วนะคะ แต่เราจะมาปรุงเพิ่ม เพื่อเนี่ยจากสัดส่วนของป้านะ ป้าจะใช้ประมาณ3ช้อนโต๊ะ นี่ แล้วก็ ใครมีก็ใส่ไม่มีก็ใช้น้ำตาลแทนนะคะ มิรินเนี่ย ก็จะเหมือนเหล้าหวานของญี่ปุ่น มากน้อยนี่จัดไปเลย ใส่3ช้อนเลยป้า ก็จะหวานค่ะ หวานหวานเหมือนสาโทหวานหวานบ้านเรานะคะ มิรินของญี่ปุ่นเขานี่มา มิรินเนี่ย จะเหมือนสาโทหวานหวานสาโทขาวอะไรของเขาเนี่ย ป้าก็จะใส่เกลือ ส่วนน้ำตาลป้าไม่ใส่ ส่วนใครชอบกินหวานก็ใส่น้ำตาลเพิ่มนะคะ ป้าก็จะเพิ่มเกลือลงไป เวลาเราไปคลุกกับเครื่องเราแล้วค่ะ ถ้าจืดอะไรไปแล้วก็ปรุงเพิ่มทีหลังได้ ไม่มีปัญหานะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้ก่อน จัดสัดส่วนนะคะ อาจจะไม่ค่อยนัวค่อยใส่เพิ่มทีหลัง นี่พริกไทยป่น นี่เสร็จแล้วค่ะ ส่วนน้ำซอสของเรา หลังจากนั้นนะคะก็ตามด้วยเส้นโซยากิโซบะของเรา เติมน้ำนิดหน่อย เพื่อให้เส้นเขานุ่มแล้วก็หมูเราสุก นี่ก็ตามด้วยเห็ดที่เหลือของเรานะคะ อันนี้เห็ดชิเมจินะคะ ตามชอบเลยนะคะ แฟนทางบ้านนะคะ เมนูนี้ผักเห็ดนี่ตามชอบเลย ส่วนผักพวกนี้ก็จะสุกง่ายนะคะ ป้าจะใส่หลังสุดเลย พอผัดมาเหมือนเส้นเราจะได้ที่แล้วหมูเราจะสุกแล้วนะคะ ทีนี้นะคะ ก็ให้เราใส่นี่ค่ะ น้ำซอสของเราที่ทำไปแล้วลงไปเลย ทีนี้ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ นี่คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยหลังจากนั้นเราก็ชิมรสนะคะ ขาดเหลืออะไรปรุงเพิ่มเลยนะคะ ถ้าไม่นัวก็ใส่เกลือเพิ่ม ป้าใส่เกลือเพิ่มนิดนึง นิดเดียวค่ะ ค่ะหลังจากที่เราปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ตามรสชาติที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็ใส่ผักที่แบบว่าสุกง่ายที่สุดนะคะ ตามชอบเลยลงไปนะคะ ก็คลุกเคล้า ก็เป็นอันเสร็จแล้วเพราะผักพวกนี้สุกง่ายง่ายมากง่ายเวอร์นะคะ โอเคก็ปิดแก๊สแล้วนะคะ เจอกันบนโต๊ะอาหารค่ะ เรียบร้อยแล้ว ยากิโซบะผัดซอสของเรา ก็เสร็จแล้วนะคะ ยากิโซบะผัดซอสของเรา เดี๋ยวเราสองคนก็ขออนุญาตชิมก่อนนะคะ มาชิมด้วยกันค่ะ โอเค ลุงคริส you first
Uh-huh.
American first
American first.
<laughs> เชิญ อ้าว you first สิ
American
ฉันอีสาน first
American take first, but keep Isan.
<laughs> โอเค
More?
No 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 พอละ
Mm.
บอกว่าเนื้อหมูเยอะมากเลยค่ะ เป็นหมูชิ้นนะคะ
Mm.
ใส่ทะเลก็ได้ ใส่ไก่ก็ได้ เอาที่แฟนทางบ้านชอบเลยนะคะ เอาที่มาร์กเลย
Saitale for me, no.
แต่ลุงคริสเขาไม่กินทะเลค่ะ
Mm. Eat alone.
Don't worry
You.
ได้ค่ะ เมนูอันไหนที่ป้าชอบป้าก็จะกินคนเดียวนะคะ ที่บอกบางคนก็บอกว่า เอ๊ะทำไมอ่ะ fighting with ลุงคริสเหรอ why eat alone I don't know ทำไม people like to ก็ งง เหมือนกันนะคะใช่ค่ะ
I need a break sometimes.
คือบางทีลุงคริสเขาก็ไม่อยากจะมากินทุกวันเขาก็อยากจะกินอาหารของเขา ป้าก็อยากกินอาหารของป้าอะไรอย่างนี้นะคะ แต่แบบบางคนก็FC บางท่านเนาะก็บอกเออทะเลาะกันหรือเปล่า <laughs> ทำไมไม่เห็นเราสองคนคิดว่าเราทะเลาะกันเหรอคะ เราสองคนไม่ค่อยทะเลาะกันนะคะ
Sometimes I need to cook my food.
อืม
No? Mm. อร่อย Mm. I like it.
อืม
Mm-hmm.
เราไม่ค่อยทะเลาะกันนะคะ แต่แบบว่าที่อย่างเงี้ยก็ขอให้ลุงเข้ามากินเป็นเพื่อนนี่เสียเวลาเราทำกับข้าวอย่างเงี้ยแต่เวลาแซ่บๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากกินคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยโอเค
Mm, it's good.
อือฮึ
You know, noodles, I love noodles.
อือฮึ จานใหญ่เลยนะคะ
Mm-hmm.
Yakisoba.
เป็นเส้นของญี่ปุ่นเขามันจะคล้ายๆเนี่ยสปาเกตตี้ look like สปาเกตตี้นะคะ
Yeah.
เหมือนสปาเกตตี้
Yeah. Look like.
สปาเกตตี้ญี่ปุ่น
Can make me bolognese sauce. Yakisoba bolognese sauce. Mm. Mm-hmm.
ช่วงบ่ายนะคะ ลุงคริสออกไปตีกระบี่กระบองมา I see I try to watch อ่ะฮะตีกระบี่กระบอง try to watch movie name The Bed
Mm-hmm. The what?
เตียงหลอน Scary The Bed
The scary bed.
ทุเรศมาก เป็นหนังที่น่าเกลียดมากเลยค่ะ เป็นหนังที่แบบ โอ้โห ไอมัน
Tell me again, the scary bed.
I don't know อ่ะแบบ don't know not remember for name Thai name English but name Thai คือเตียงหลอนอ่ะ
Oh, Tiang is the bed, yeah?
อือฮึ
And lawn. The hot bed.
อือฮึ
Hmm.
Scary
The scary bed.
อือฮึ
Okay. Oh my god.
มัน look like อ่ะเหมือนแบบเพื่อนกันอย่างเงี้ยสองคนเงี้ย มีแฟนแล้วก็ จะไปเช่าโรงแรมแล้วก็จะแบบสลับคู่นอนอ่ะ
And was too scary? Because I was not here? You scared too much?
It's just to say very bad movie.
Oh, bad movie.
Want to say bad movie
Mm-hmm.
มาก คือคล้ายๆกับว่า จะไปเปลี่ยนคู่นอนแล้วก็เข้าไปเช่าแล้วก็บอกว่าเช่าห้อง คล้ายๆเป็นโมเตล look like motel อย่างเงี้ย แล้วบอกว่าห้องเต็มอะไรอย่างเงี้ยพอห้องเต็มก็บอกว่าอุ้ยขอหน่อยเอาห้องมีห้อง18ห้อง18อะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้เขาก็ไม่ยอมให้เนาะไอคนที่ให้ห้องอะไรอย่างเงี้ย พอเข้าไปก็ลงจากเตียงไม่ได้ แล้วก็เอาเตียงใต้เตียงก็ลากคนเข้าไป อะไรอย่างเงี้ยคือน่าเกลียดมากเป็นหนังที่แบบแย่มาก แบบแบบ no good อ่ะ
Did you not watch finish?
ดูไม่จบเลยค่ะแบบน่าเกลียดอ่ะโอ้โหแบบสไลด์จนจบก็แบบห่วยแตกมาก แย่มากหนังเรื่องนี้
Mm-hmm. What's your favorite horror or ghost movie?
บอกว่าหนังผีเรื่องอะไรที่ป้าชอบมากที่สุด ถ้า ที่ชอบแบบว่ามันหนังผีเนาะมันจะดู คือ Ghost movie you cannot watch many time you จะ boring
Yeah, because you know already what happened.
ใช่ หนังผีมันจะดูไม่มันจะไม่เหมือน classic movie มันจะไม่เหมือนหนังคลาสสิกที่เราดูได้หลายๆรอบ
Mm-hmm. Yeah.
แต่หนังผีเนี่ย พอเราดูไปรอบหนึ่งแล้วเราก็ไม่อยากจะดูอีกรอบละ เหมือนมันรู้เรื่องแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ที่กลัวมากที่สุดก็ มาม่านาคแม่นาค
Thai movie.
กลัวมากๆเลยนะคะ เรื่องนี้ที่ซาเจริญบุระเล่นนะคะ ที่ว่านานแล้วนะ ตอนนี้เขาก็ไม่ค่อยดังแล้วแหละ แต่ว่าตอนที่เขาเล่นอย่างเงี้ย คู่กับ ใครนะที่ป่วยนะคะ นั่นแหละ น่ากลัว คือตอนนั้นน่ะน่ากลัว คือหนังเรื่องนี้ปักน่ากลัวจริงๆค่ะ มันเหมือนหลอนๆนะ ที่น่ากลัวมากๆค่ะ ก็มีเรื่องนั่นแหละที่ผ่านไปกี่ปีก็เหมือนแบบมันหลอนๆเนาะ
I have to watch that movie again. You remember that guy that is he is a writer and he live in house and he find some tape from kids
อืม
how the kids kill their family.
อืม
You remember that movie?
เห็นแล้วต้องตายซี
That's really good.
ซีแล้วได
Sinister.
อืม เห็นแล้วต้องตาย อืม
Oh,
ใช่ใช่เรื่องนี้ก็ชอบ เย่
that's good movie. I think that's my best favorite horror movie.
เย่ อือฮึ ใช่ถ้าเป็นหนังผีฝรั่งก็เรื่องนี้ได้ป่ะค่ะ เรื่องเห็นแล้วต้องตายเนี่ย เรื่องเนี้ย
Scary, really.
ก็ทำให้โปรดิวเซอร์ดังเลย This producer him ก็
Yeah.
boom from this movie
Mm-hmm. Mm-hmm.
คนที่เป็นผู้สร้างหนังเรื่องนี้ก็ดัง เป็นโลโก้ที่เป็นรูปบ้านแล้วก็มีเด็กผู้หญิง เอามือลูบกำแพงน่ะก็กลายเป็นแบบว่าดังไปเลยบริษัทสร้างหนังบริษัทนี้นะคะก็หนังเรื่องนี้แหละทำให้เขาบูมอ่ะเห็นแล้วต้องตายไงถ้าเป็นหนังฝรั่งก็เรื่องนี้แหละค่ะที่ดูไอ้
Yeah. Right.
What Money Time
Sinister.
อือฮึ เห็นแล้วต้องตาย
Very scary.
อือฮึ เนื้อเรื่องสนุก บรรยากาศให้ คือ the view the story perfect แล้วแบบ jump scare sometime
Jump scare.
อืม
And the finish nobody expect. The finish is really scary and
อือฮึ ใช่ และตอนจบหนังแบบไม่บ้าบ้าบอๆอะ ค่ะ
oh my god.
อืม
Okay.
อันนี้จานใหญ่จานยักษ์มากเลยนะคะ finish ไหมเนี่ย
Mm.
ถ้าลุงคิดกินหมดนี่นะบอกตรงนะคะ เลี้ยงไม่ไหว แน่นอน
No, no.
แต่มันหอมมากเลยค่ะ เอาเห็ดหอมลงไปผัดกับน้ำมันก่อนนี้
Mm.
สุดยอดหอมมาก หอมจริงๆ
Yeah, extreme taste.
เนาะ
Yeah, really.
เวลี่หอมเนาะ
Mm-hmm.
มันหอมมากค่ะ ใครจะใส่น้ำมันงาก็ได้นะคะ โรยน้ำมันงาที่หลังเนี้ยก็ได้ แต่ทีเนี้ยป้าอยากได้แบบว่ากลิ่นของเห็ดหอมเต็มๆไงคะ ก็เลยไม่ค่อยก็เลยไม่ใส่น้ำมันงาอย่างเงี้ย หอมมาก แค่เห็ดหอมเอาไปผัดก่อนนะคะ เราไม่ต้องใช้กระเทียมเลย เมนูนี้ไม่ต้องใช้กระเทียมเลย กลิ่นมันหอมแบบทั่วจานเลยค่ะ หอมจริงๆ หอมเห็ดหอมนะคะ <laughs> ฟู้ดแพนด้ามา take ยากิโซบะเปล่า
Yeah, they come. Have somebody order.
<laughs> มีคนออเดอร์ยากิโซบะเราค่ะ
You have enough? If they <laughs>
มีผัดอีกค่ะ ในตู้เย็นมีอีก
Mm-hmm.
ห่
Oh, okay.
อใหญ่เลย ซื้อมา2ห่อค่ะ
They order 15 boxes.
ซื้อมาจากบิ๊ก ซี
Have enough? Okay, good.
แก๊ปกับฟู้ดแพนด้าค่ะ ช่วงนี้เย็นๆอย่างเงี้ย จะวิ่งกันเต็มเลย <laughs>
<laughs> What do you laugh?
แล้วลุงคิด เดี๋ยวนี้ลุงคิดกินน้อยอะ Why now you eat little bit เมื่อก่อนลุงคิดกินเยอะนะคะ เดี๋ยวนี้ก็กินน้อย
I just make you
มันอิ่มนะคะ เพราะว่ายากิโซบะนี่แบบว่า
birthday.
you remember ที่เขากินแข่งกันอะที่have ยามาโมโตะกาสุเนะอะไรที่ดัมอีท fighting อะโอ้โหแล้วเส้นในก๋วยเตี๋ยวเขาอะ
Mm-hmm. Yeah. Yeah.
ราเมงอะไรก็แบบเส้นใหญ่เงี้ยโอ้โหเส้นเท่าเนี้ยแล้วคิดดูเขากินไป17 16ถ้วยอะค่ะโอ้โห 17 17 หรือว่า20กว่าถ้วยอะโอ้โหกินเข้าไปได้ยังไงแล้วแค่เส้น คือเส้นมันหนามากนะยิ่งหนานี่คือแป้งทั้งนั้นนะคะ กินไม่ไหวอะอย่างนั้นอะเรา ท้องอืดอ้าวแสดงว่าหาบ้านไม่เจอค่ะ
Hi, come back. Here.
รถแก๊ปอาหารหาบ้านไม่เจอทั้งโทรไปขี่ไปวนไปวนมาอยู่ค่ะเดี๋ยวเราสองคนก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Thank you for watching.
ขอบคุณค่ะ